ขอบคุณนะครับทหารกล้านะครับที่ปกป้องอธิปไตยบ้านเราครับขอบคุณครับ ที่ผ่านมา ก็เลยเขาไป สมัครได้เบอร์อะไรพี่น้องพอได้ข่าวไหมครับ เบอร์อะไรครับ ทางหลังพอได้ยินไหมครับพอรู้ไหมครับ นะครับ แล้วผมนะครับเป็นลงสอสอมันต้องลงพรรค อะไรดี นี่ พรรคภูมิใจไทย วันนี้ภูมิใจไทยดีไหมครับ ดีเพราะอะไรครับพี่น้อง ผมขออนุญาตเป็นประเทศใกล้เคียงบ้านเราเด้อผมไม่อยากไประบุเด้อแต่พี่พูดได้ผมไม่กล้าพูด แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับ แม่พอนั่งไปเลยเห็นพี่น้องนั่งทุกพี่ผมนั่งพี่นั่งตามเลย ไม่อยากให้ท่านเอาเปรียบผม ครับถือว่าเป็นการคุยกันเนาะนอกจากเรื่องสงครามชายแดนแล้วพี่น้องว่ามีเรื่องอะไรที่ตั้งแต่นายกอนุทินนะครับหัวหน้าพรรคผมเนี่ย ลงมาทำงาน 2-3 เดือนนะครับพี่น้องว่ามีเรื่องอะไรอีกครับที่ว่าเกิดประโยชน์กับพี่น้อง เรื่องอะไรครับ น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมถึงแม้ป้องกันไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าท่านมีน้ำจิตน้ำใจไปเยียวยาไปหาพี่น้องนะครับไปดูแลตลอดเลยใช่ไหมครับใช่นะเห็นไหมมีเรื่องอะไรครับ คนละครึ่งนะคนละครึ่งคนละครึ่งนะคนละครึ่งมีไหมครับมีไหม ฮะ มันขึ้นนะ อันนี้เป็นสิ่งที่นะครับเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยมันเป็นภาพที่เห็นชัดเลยใช่ไหมครับ 2-3 เดือนที่ผ่านมาภาพเห็นชัดเลยว่าภูมิใจไทยนะครับโดยนายกอนุทินนำพาประเทศชาติไปสู่ในทิศทางที่ดีพี่น้องครับ เมื่อกี้ผมเอาพูดเรื่องแรก เราคนไทยเรารักชาติไหมครับ รักกันทุกคนไหมครับ ผมเนี่ยรักมากกว่าท่านนะ เพราะว่าชื่อผมมันคือตั้งแต่วันเกิดเลยเนี่ยนะ มันเลยเปลี่ยนไม่ได้พี่น้องหลายคนเนี่ยมีใครเปลี่ยนชื่อมั้งครับ อ๋อแถวนี้ไม่มีหรอก ไม่เหมือนคนในเมืองหรอกแม่เดี๋ยวเผลอไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนชื่ออยู่เรื่อยพวกคนในเมืองอ่ะ ผมก็เลยไม่กล้าเปลี่ยนเพราะพ่อตั้งให้ว่ารักชาติลองผมเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนจากรักชาติแล้วผมเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นเขาจะคิดว่าผมเป็นคนยังไงเนี่ย คือที่เป็นโลกชาติแน่เลย เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับก็เลยนะครับ พี่น้องเราทุกคนนะครับพวกเราเนี่ยรักชาติสิ่งหนึ่งเราเป็นคนไทย ผมเชื่อมั่นว่าเราคนไทย คงไม่ ไปลุกรานคนอื่นใช่ไหมครับ เราคนไทยไม่เคยคิดลุกลานคนอื่นใช่ไหมครับท่านพลทหารครับหรือท่านในซิปครับ เราไม่เคยคิดใช่ไหมครับ แต่ว่าใครอย่ามาลุกลามเราใช่ไหมครับ แล้ววันนี้เนี่ยขออนุญาตถามมาลูกพี่ขออนุญาตเรียนเชิญได้ไหมเจอ ใช่เพิ่งกลับมาจากสุรินทร์เพิ่งกลับมาจากสุรินทร์ไปหลายที่ไม่ได้มีโอกาสไม่ได้มีโอกาสเนี่ย ลูกหลานของท่านนะครับ นี่อยู่ไม่อยู่แถวตรงไหนครับเนี่ยหน่วยตรงไหน
หน่วยผมอยู่แถวเนิน350พอดี อยู่ตรงที่เขาบอกเลย
เราคุยเรื่องยังไงไอ้นี่ก็เจ๊
พวกทหารพรานและเขาดีครับ พวกผมเป็นคนสนับสนุนอยู่แนวหลังสามร้อยอย่างเดียว
อ๋อ
เสริมกำลังให้เขาอย่างเดียว
ทหารพาลุยน้ำหน้า
ทหารพรานทหารล่างดู
โอ้ แต่ว่าเขาบอกว่าไอ้350มันสูงกว่าเขาที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็โอเคเราอยู่แถวตาควาย
ใช่
อยู่แถวตาควายแล้วทุกวันนี้แถวตาควายเขาบอกว่ามันวางระเบิดเดี๋ยวนี้ที่ว่าหมดเนี่ย
ผมว่าไม่หนัก ระเบิดรับระเบิดที่เราอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไม่น่าหมด มันก็ยังมีอยู่
ครับ
ไม่มาพัก
ใช่
กี่วันครับ
5 วัน
โอ้ยแป๊บเดียว
ลูกพี่ครับอยากให้มีรอบสามด้วยนะครับ
เดี๋ยวอยากมีมันจะได้ลูกลง
ใช่ไหม แต่ผมชอบอย่างหนึ่งครับทหารเนี่ยทุกคนนะครับมีความใจกล้าความใจเด็ดทุกคนครับ หลายคนนะครับผมได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมตอนที่เขาบาดเจ็บทุกคนบอกว่าถ้าฉันหายแล้วฉันขอกลับไปลุยอีกทีหนึ่ง โอ้ใจเกินร้อยจริงๆกันทุกคนนะครับขอขอบพระคุณนะครับทหารกล้านะครับที่ปกป้องอธิปไตยบ้านเราครับขอบคุณครับ
วันที่8 กุมภาพันธ์วันอาทิตย์เข้าคูหากาสอสอรักชาติเบอร์ รักชาติเบอร์โบกมือสัญลักษณ์เราจะเลือกรักชาติใช่ไหมครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้รักชาติกิติวัฒนศักดิ์ครับผมนี่นะครับคนกันเองพี่น้องคนสูงเนินคนดีของแท้ถ้าพี่น้องวันที่8ไม่เลือกกันพี่น้องเอ้ยหม้อร้องเลยพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาฟังคนชื่อรักชาติ
มันควรมีคนสูงเนิน เป็นสสได้แล้วหรือยังครับ
ไปสมัครไกลๆโคราชบ้านเราสดใส
ครับกาเบอร์อะไรครับ แล้วกามดบ้านได้ไหมครับ
มาเถิดไปบุงขี้เล็กนอนข้าว่าไงโค้งอย่างสบายดีไหม มะเกลือเก่ามะเกลือใหม่หัวใจไม่มีตัวเล็กนากลางรื่นเริงน้องตักไก่คุณจีเป็นเอกลักษณ์ชาติจัดให้ทุกเพ
ช่วยเข้าคูหา
ไม่ต้องรอนา
เอาคนสูงเนิน มาเป็นสส
น
ได้ไหมครับพี่น้องครับ
รักชาติรักชาติกิริวัฒนสนาคนทำมันที่น่ารักกันมาไทยทุกหมู่บ้านประสบการณ์แน่นปึกลงมือทำมาตั้งนานทุกตำบลคือปณิธานที่จะสร้างสรรค์ให้บ้านเราดี
อีกสักทีครับ เบอร์อะไรครับ